ก็มาเปลี่ยนเป็นอุดร 24
เอากินคำใหญ่ๆ ใส่ลง YouTube
จดเบอร์โทรไว้เด้อ บ่ต้องถอดเสื้อไว้เด้อบ่ต้องถอดเสื้อไว้ห้อยไว้เงินเจ้าภาพเด้อ
เอาข้าวบ่
ถ่ายรูปเอาทั้งหลังโลดบาน ท่านผู้ใหญ่ชูศักดิ์มีงานอย่างบ่อยสั่งอาหารชุดนี้มาจังหน่อยเด้อ เดี๋ยวอ้ายสิตั้งรักกันครับเดี๋ยวลูกเขยพุ่นละติ
เอาไปลงสตอ
ปล่อย
มีตะเขียบ <laughs> อันนี้ตะเกียบก็อยู่ทางยายได้ก็ขอเราแต่แม่
พอบัณฑิตทัพพิลา โรงเรียนบ้านหนองแซงโครงการพระราชดำริ ไลฟ์สดคณะไลฟ์สดก็มีนะครับ
ดีพี่ ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็กำลังผูกข้อมืออยู่นะครับ ผม ขออนุญาตนะครับว่า ทางน้องอีฟนะครับทางผู้อำนวยการทองใบ ทางคุณแม่สุพิษนะครับทางลูกหลานบ้านเชวานเนี่ย จะขออนุญาตสมมา คุณย่านะครับคุณย่าคุณปู่ก็ให้เตรียมไว้นะครับ มีคุณย่าแดงคุณย่าเนาคุณย่าเยา คุณปู่เจริญคุณย่าเพน คุณย่าลุนคุณย่าสิม คุณย่ามองคุณย่าจอย
แล้ว หลานเคยทำงานอะไร
ครับเชิญนะครับเอาอีกสักครู่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อย นะครับอีกสักครู่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อย
ต้มหยังน้อยนี่เหรอ
ทางด้านเครื่องเสียงท่านก็เตรียมจอแล้วนะครับเตรียมจอแล้ว อีกสักครู่หนึ่งเพลงก็จะลง สู่ จอนะครับ ก็จะได้เชิญนักร้อง ช่วงนี้ก็ยังได้อยู่นะครับมันสิบ่ได้ร้องเพลงอยู่บอกผู้จัดการบันเพราะว่า คนผูกแขนก็ยังหลายอยู่เด่น
20งานวัดหลวงปู่
แจ้งแจ้งนี่สิผู้จัดการกล้าร้องบ่แจ้ง ได้ยินเสียง ท่านได้เกียรติเดินทางมาในวันนี้ก็เป็น สัพพสิริมงคลให้กับลูกกับหลานเรานะครับ ท่านผู้อำนวยการทวีศักดิ์วารีสูงเนินประธานมูลนิธิเทศรังสีวัดหินหมากเป้งอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับจังหวัดหนองคาย
จัดมาจาก แม่เข้ามาแม่ กายออกจะถ่ายรูปกาย พอดีกับย่าอยู่ ฮัลโหล เอาวันเอ๋ยวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน เป็นวันที่สำคัญกว่าวันใด วันไหนไหนไม่สำคัญเท่าวันนี้ขอเสียงปรบมือครับ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ ลูกหลาน นะครับก็มีความยินดีเหลือเกินที่ ได้ทราบว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มี งาน รับราชการ หน้าที่ราชการเป็นฝั่งเป็นฝาที่เป็นเกียรติเป็นศรีแก่ พ่อแม่ ครอบครัวญาติพี่น้องทุกท่านนะครับก็ได้ถือโอกาสไปทางไกลนะครับ มาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เนื่องจาก ลูกหลานได้ข่าวไปนะครับ วันนี้ก็ ญาติพี่น้องทุกท่านที่มาวันนี้นะครับก็ มีเยอะอยู่นะครับแต่วันนี้ไม่สามารถจะมาได้ พี่ๆน้องๆก็มีแค่นี้แหละ ยินดีเหลือเกินที่ลูกหลานของผมนะครับ สวยด้วยเจ้าบ่าวก็หล่อ <laughs> นะฮะก็คงไม่ขออนุญาต นานไม่ได้ขั้นเวลารับทานอาหารของท่าน นะครับ โอกาส ในวันวิวาห์วันนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณ แขกผู้มีเกียรติญาติพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่มาวันนี้ ก็อยากจะให้โอวาทแก่ลูกหลานทั้งสองนะครับ ในการครองเรือนนะครับ ก็ขอให้ลูกๆนะครับยึด คารวะธรรมนะครับ4ประการ นะครับคือสัจจะ ให้มีความจริงใจต่อกัน ทั้งภรรยาสามี นะครับ ออกนอกลู่นอกทางน้อยที่สุดนะครับให้มีสัจจะความจริงใจนะครับ ธรรมะความข่มใจ นะครับข่มใจ ชีวิตการครองเรือนมันอาจจะ ไม่ราบรื่น นะครับ ก็ขอให้เอาชนะใจตัวเองนะครับเจ้าบ่าวนะครับ ขันติให้มีความอดทน อดทนต่อความยากลำบาก ขวนขวายหาเงินหาทองเก็บเงินเก็บทอง นะครับ จาคะการบริจาค นะครับ ให้ทาน ให้การยอมรับแก่ญาติพี่น้องสงเคราะห์ ญาติของทั้งสองนะครับทั้ง ภรรยาสามี นะครับ ดูแลญาติพี่น้องให้ทั่วถึงนะครับสงเคราะห์ นะครับ และก็ขอให้ทั้งคู่นะครับมีความรักกัน นะครับจนแก่จนเฒ่า ถือไม้เท้ายอดทองร่วมกัน นะครับและท้าลมหนาว ท้าแดด ดังตะบองยอดเพชรที่ออกดอกสีแดงสีเหลือง นะครับท้าแดดท้าลม นะครับจน ชั่วอายุ นมนานเหมือนตะบองนะครับ โอกาสนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ ญาติพี่น้องที่มาในวันนี้ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ กำกำปั้นที่ถนัดขึ้นมานะครับ เชิญนะครับเชิญนะครับกำก็ขึ้นมาพร้อมกับกล่าวอวยพรครับด้วยคำว่าชัยโย ชัยโยชัยโยขอให้ท่านดื่มสนุกสนานครับ
สูงเนินประธานมูลนิธิเทศรังสีวัดหินหมากแห่งการครองเรือน นะครับฆราวาสธรรมสี่นะครับก็ให้ลูกหลานได้ไปปฏิบัติ ก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ